แนวทางการรักษาโรค pneumonia การรักษาแบ่งผู้ป่วยเป็น 2 กลุ่มตามความรุนแรงของโรค กลุ่มที่ 1 ปอดบวมไม่รุนแรง ได้แก่ ผู้ป่วยที่มีอาการหายใจเร็ว แต่ยังไม่มีอาการหอบหน้าอกบุ๋ม หรืออาการแสดงของการหายใจลำบาก ให้การรักษาแบบผู้ป่วยนอก กลุ่มที่ 2 ผู้ป่วยปอดบวมรุนแรงและรุนแรงมาก ได้แก่ ผู้ป่วยที่มี chest retraction โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณส่วนล่างของทรวงอก และมีอาการและอาการแสดงของ hypoxemia เขียว หยุดหายใจ มีอาการแสดงของภาวะ sepsis เช่น ซึม ดื่มน้ำหรือนมไม่ได้ หรือมีอาการแสดงของภาวะช็อก เช่น ชีพจรเบาเร็ว ปลายมือปลายเท้าเขียว ต้องรับไว้รักษาในโรงพยาบาล ในเด็กเล็กอายุน้อยกว่า 1 เดือน จัดอยู่ในกลุ่มปอดบวมรุนแรง ควรรับไว้รักษาในโรงพยาบาลทุกราย นอกจากนี้ ในรายที่รับประทานยาไม่ได้ หรือไม่มีผู้ดูแลที่เหมาะสมที่บ้าน ก็ควรรับไว้รักษาในโรงพยาบาล